สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทีมงานนครแดงโปรโมชั่นนำพาทุกท่านมาที่ จุดสิ้นสุดแม่น้ำปัตตานี และจุดเริ่มต้นของทะเลอ่าวไทยครับ ที่เรียกว่าปากอ่าวปัตตานีครับ ตอนนี้มีเรือประมง ครับตอนนี้มีเรือประมงออกจากแม่น้ำปัตตานีมุ่งสู่ทะเลอ่าวไทย เพื่อหาปลาหลายลำครับท่านผู้ชมครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับที่เห็นตอนนี้มีสองลำนะครับ สองลำไปแล้วนะครับ มาดูด้านนี้นะครับ มี หนึ่งลำขนาดใหญ่ครับ มีเรือลากจูงมาด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นเรือประมงขนาดใหญ่ครับ ลำนี้นะครับกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดของแม่น้ำปัตตานีแล้วนะครับ คือต้นไม้ต้นสุดท้ายนะครับ ก็เข้าสู่ทะเลอ่าวไทยครับ เข้าสู่ทะเลอ่าวไทยเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราเห็นเรือลากจูงหนึ่งลำนะครับเป็นลำเปล่าๆกลับจากทะเลอ่าวไทยนะครับหลังจากไปส่ง เรือประมง ขนาดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมานะครับ ตอนนี้เห็น เรือลากจูง เปล่าๆหนึ่งลำนะครับกลับจาก ลากจูงเรือ ไปส่งที่ทะเลอ่าวไทย อยู่ที่หน้าจุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ